อุทยานแห่งชาติแม่วงก์ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสเนี่ยนะครับ มาที่อุทยานแห่งชาติแม่วงก์ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเป็นอุทยานที่อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งมีที่กางเต็นท์มีน้ำตก มีช่องเย็น เพื่อนๆถ้ามีโอกาสมาที่กำแพงเพชรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อุทยานแห่งชาติแม่วงก์แห่งนี้แหละครับสำหรับเพื่อนๆที่วางแผนที่จะมากางเต็นท์นอนเนี่ยนะครับ ก็ตั้งแต่หกโมงเช้ายันหกโมงเย็นนะครับ อันนี้กางเต็นท์นอนได้ แต่ถ้าแค่มาเที่ยวนะครับ เข้าออกเนี่ยก็คือไม่เกินบ่ายสามโมงเย็นนะครับที่นี่แล้วก็มีค่าผ่านประตูเพื่อสนับสนุนให้กับอุทยานนะครับในกรณีที่เรามาใช้บริการแล้วก็เปิดทุกวันนะครับก็เชิญชวนนะครับมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติแม่วงจังหวัดกำแพงเพชรครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมายังอุทยานแห่งชาติแม่วงเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้บรรยากาศเนี่ยสวยงามเป็นอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวก็เดินทางกันมากางเต็นท์ที่นี่ที่ช่องเย็นนะครับซึ่งก็เป็นบรรยากาศในการกางเต็นท์แล้วก็การค้างคืนที่นี่สวยงามในบริเวณของศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ของอุทยานแห่งชาติแม่วงเนี่ยเขาก็จะมีการจำลองตัวแย้มีการจำลองของนกเงือกและก็นกต่างๆเนี่ยเป็นปูนปั้นสวยงามสำหรับเพื่อนๆที่จะมาที่อุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนั่นเอง เพื่อนๆครับโอ้โหวันนี้เนี่ยครับผมพาเพื่อนๆมายังอุทยานแห่งชาติแม่วงซึ่งตรงนี้จะอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับแล้วก็อุทยานแห่งชาตินี้เป็นที่ที่ได้รับความนิยมอย่างยิ่งนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นรถบ้านหรือมอเตอร์ไซค์หรือแคมปิ้งเนี่ยโอ้โหมากันเยอะตอนนี้การที่เราจะเข้ามานี่นะครับในอุทยานแห่งชาตินี้ เราก็จะต้องมีค่าผ่านประตูก็เสมือนหนึ่งว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทางหน่วยงานของอุทยานแห่งชาติตอนนี้จากการที่เราเข้ามาเสร็จแล้วนี่นะครับเราก็จะต้องมาลงทะเบียนในจุดที่จะขึ้นไป ในช่องเย็นอีกทีหนึ่งเพราะว่าบริเวณที่เขาจะกางเต็นท์เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ช่องเย็นมีนักท่องเที่ยวมากันเยอะไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถบ้านเนี่ยโหเรียกว่า คือบรรยากาศเขาดีมากในลักษณะของที่ช่องเย็นเนี่ยอากาศเรียกว่าเย็นจนหนาวอะ <laughs> ว่างั้นเลยนะครับแล้วก็ในลักษณะของการเดินทางก็ง่ายเพราะว่าจะมีถนนลาดยางเข้ามาตลอดนะครับเดินทางไม่ยากสำหรับที่จะมาที่อุทยานแห่งชาติแม่วงตรงจุดนี้ ในบริเวณสำหรับที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวก่อนที่จะเข้าไปยังช่องเย็นเนี่ยก็จะต้องมาลงทะเบียนที่ศูนย์บริการของนักท่องเที่ยวตรงจุดนี้สำหรับวันนี้นี่นะครับปัญหามันเกิดขึ้นตรงที่ว่าเมื่อคืนฝนตกหนักโอ้โห พอฝนตกหนักแล้วนี่นะครับต้นไม้มันก็ล้มขวางทางเลยรถจะขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมานั่งรอกันที่ศูนย์บริการท่องเที่ยวก่อนที่จะขึ้นไปเพราะว่าอุทยานแห่งชาติแม่วงเนี่ยเขาจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ สำหรับผู้ที่จะมาเพื่อเที่ยวแล้วก็กลับนี่นะครับคือไม่เกินบ่ายสามโมงเย็นนะครับที่จะให้เข้า ตอนปิดเนี่ยก็คือหกโมงเย็นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องจัดสรรเวลาให้เหมาะสมกับการเปิดปิดของทางอุทยานนั่นเองบริเวณที่จะต้องลงทะเบียนก่อนที่จะเข้าไปยังช่องเย็นเนี่ยก็ตรงจุดนี้นะครับที่จะมีนักท่องเที่ยวมาเข้าตรงจุดนี้แล้วก็มาใช้บริการห้องน้ำมีร้านอาหารทุกอย่างก็พร้อมสำหรับการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มายังอุทยานแห่งชาติแม่วงนี้นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้นี่นะครับเพื่อนๆก็จะได้มาชมกันในลักษณะของบรรยากาศของอุทยานแห่งชาติแม่วงที่จะพาไปให้ท่านได้ชมกันสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากแล้วก็ต้นไม้สูงใหญ่เป็นอุทยานแห่งชาติที่ได้รับความนิยมนักท่องเที่ยวมากันเยอะโดยเฉพาะช่วงนี้วันหยุดยาวสี่วันนี่นะครับโอ้โหเรียกว่าแน่นไปทั้งอุทยานเลยทีเดียวเอาละครับเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามมาชมในลักษณะของบรรยากาศภายในที่ช่องเย็นนะครับ วันนี้ผมก็มายังอุทยานแห่งชาติแม่วงก็มาพบกับเจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะครับเอาสวัสดีครับสวัสดีครับเอาพบกับเจ้าหน้าที่ของอุทยานก็เลยอยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยช่วยแนะนำสถานที่นี้ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็การเดินทางการเข้าออกเป็นยังไงอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับขอเชิญครับก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อน
อ่า ทาง
<laughs> ชื่อ
ชื่อนัทค่ะนางสาวมุกมณีกุสุมานค่ะเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่วงค่ะ
ครับ
อุทยานแห่งชาติแม่วงค่ะอยู่ในพื้นที่ของสองจังหวัดค่ะกำแพงเพชรกับนครสวรรค์ค่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆเลยนั่นก็คืออ่าลานกางเต็นท์ช่องเย็นแล้วก็ขุนน้ำเย็นค่ะตรงนี้คือที่ทำการอุทยานแห่งชาติแม่วงค่ะห่างจากช่องเย็นยี่สิบแปดกิโลเมตรค่ะ
ครับอ๋อ แล้วการเดินทางเนี่ยมันสะดวกสบายไหมที่เราจากนี้เราจะไปช่องเย็นอะไรครับ
สะดวกสบายค่ะเออเป็นถนนถึงช่องเย็นเลยสามารถขึ้นได้ตั้งแต่จักรยานมอไซค์แล้วก็รถยนต์ค่ะรถบ้านก็สามารถขึ้นได้ค่ะมีลานสำหรับจอดรถบ้านโดยเฉพาะมีช่องจอดรถบ้านโดยเฉพาะค่ะ
ครับแล้วลานกางเต็นท์นี่ใหญ่โตมากน้อยแค่ไหนครับ
อ่า ลานกางเต็นท์ช่องเย็นรองรับนักท่องเที่ยวได้ประมาณหกสิบคนค่ะแต่ต้องจองออนไลน์มานะคะออนไลน์วันละสามสิบคนเท่านั้นค่ะแล้วก็มีห้องพักที่สามารถจองได้ในระบบออนไลน์ของกรมอุทยานค่ะ
อ๋อ แล้วแล้วของที่อุทยานเขาจะมีเต็นท์ของอุทยานหรือว่าผู้ที่มาพักนี่เอาเข้ามาเองยังไงครับอันนี้
อ่ามีมีถ้ามีเต็นท์มาเองก็สามารถนำมาได้เลยค่ะแต่ต้องเป็นเต็นท์ที่แข็งแรงทนเอ่อแรงลมได้แล้วก็กันฝนได้กันน้ำได้ค่ะแล้วก็ทางอุทยานมีเต็นท์สำหรับให้เช่าค่ะสามารถติดต่อแล้วก็สอบถามรายละเอียดได้ที่ อ่าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวหรือว่าทางเพจ เฟซบุ๊ก อุทยานแห่งชาติแม่วงก์แล้วก็ทางเบอร์โทรอ่าที่ติดต่ออ่าศูนย์บริการอุทยานแห่งชาติแม่วงก์ได้โดยตรงเลยค่ะ
อ๋อแล้วเวลาเปิดปิดของอุทยานที่เราจะเข้ามามันเป็นยังไงครับ
อ่าอ่าเปิดอุทยานแห่งชาติแม่วงตรงทางขึ้นที่ชำระเงินนะคะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะตรงอ่ามาลงทะเบียนที่ศูนย์บริการตรงนี้นะคะได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าค่ะเออทางศูนย์บริการจะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่แปดโมงเช้าค่ะไปกลับนะคะสามารถมาถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติแม่วงได้ไม่เกินบ่ายสามสำหรับไปกลับนะคะแต่ถ้าเกิดสำหรับไปพักแรมที่ช่องเย็นไม่เกินหกโมงเย็นค่ะ
อืมครับผมก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามเป็นอย่างยิ่งนะค่รับ
ใช อากาศเย็นตลอดทั้งปีค่ะ
เออทำไมเขาเรียกว่าช่องเย็นเพราะอะไรครับ
อ่ามันเป็นช่องเขาค่ะแล้วก็มีลมพัดตลอดทั้งปีแล้วก็มีอากาศเย็นตลอดทั้งปีค่ะ
โอ้ เรียกว่าหนาวเลยทีครับ
อ่าใช่ <chuckles>
โอ้โห นี่แหละครับต้องเตรียมเสื้อกันหนาวอุปกรณ์กันหนาวมาด้วยนะครับเพื่อนๆที่อยากจะมาพักที่นี่ช่องเย็นนะครับเอาละครับเราวันนี้เราก็ได้รับความรู้จากเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติแม่วงเป็นที่เรียบร้อยก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นี่แหละครับเป็นภูเขาที่สวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับโมโกจู เราคือผู้พิชิตโมโกจู เพื่อนๆครับตรงจุดนี้นะครับเป็นบริเวณกลางเต็นท์นะครับที่อุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับก็บรรยากาศสวยงามร่มรื่นแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ที่ช่องเย็นนะครับซึ่งเราจะต้องขึ้นไปอีกเพื่อไป อยู่ระหว่างช่องเขาซึ่งเขาเรียกว่าช่องเย็นนะครับก็เป็นบรรยากาศที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวและกางเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติแม่วงแห่งนี้นะครับลานกางเต็นท์นะครับที่แม่วงนะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับร่มรื่นสวยงามนะครับที่อุทยานแห่งชาติเนี่ยได้จัดให้เป็นที่กางเต็นท์นะครับที่ช่องเย็นก็มีนะครับแล้วก็นี่บริเวณของศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับก็เป็นที่สะดวกสบายมีห้องน้ำสะดวกสบายมีร้านอาหารนะครับในที่จุงจุดนี้บรรดานักบิดทั้งหลายเนี่ยนะครับโอ้โหก็มากันเป็นคณะเลยมากางเต็นท์กันที่นี่นะครับโอ้โหที่จะมากางเต็นท์กันที่ช่องเย็นนะครับมากันเพียบเลยงานนี้ เป็นร้อยอะมอเตอร์ไซค์เป็นร้อยนี่ครับบรรดาของแก๊งสเตอร์นะครับโอ้โหเตรียมของมาที่จะมาพัก กางเต็นท์กันที่ช่องเย็นเลยนะครับโอ้โหเตรียมมากางเต็นท์เลยหนูมาเที่ยวช่องเย็นครั้งที่เท่าไหร่
ไม่เคยมา
อ๋อไม่เคยมาพ่อแม่พามาเนาะโอ้โหสุดยอดมากเลยลูกกดไลค์นี่